สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผม บีทูบบอล ในเกม Realms of Pixel Idle RPG คลิปนี้จะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ที่มีในเกมอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวแรกไวเปอริน่า เป็นผู้พิทักษ์สายกลุ่ม หรือรักษาหรือฮิวหมูนั่นแหละครับ สกิลไวเปอริน่าฟื้น เอช พี ให้พันธมิตรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี พร้อมให้สายฝนวันสิ้นโลกและเกล็ดงูแห่งฝัน กับพันธมิตร สาม คนที่มี เอช พี ต่ำสุด สอง turn buff สายฝนกับเกล็ดงูจะ heal เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ต้าน cri และ damage สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ทำให้ถึกขึ้นแล้วยังได้ heal ไปด้วย สอง turn นะครับ แล้วถ้าอัพมาถึงเลเวลที่ สี่ จะได้อ้อมกอดอสรพิษครับ อ้อมกอดอสรพิษมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อน damage ที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลด damage ต่อเนื่องที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ให้กับเป้าหมาย สอง ตัวที่มีเลือดต่ำสุด อ้อมกอดอสรพิษไม่สามารถลบได้เว้นแต่ความเร็ววิหารของศัตรูจะสูงกว่าคุณ ความเร็วของวิหารคือตรงนี้เลย ผมอัพมาขั้น ที สิบเจ็ด
เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใน หนึ่งร้อยสี่สิบ
ขั้นวิหาร ที สิบเจ็ด ความเร็ว แปดสิบ เราก็จะได้ status ตามนี้เลย ถ้าอัพขั้นวิหารถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะเป็นขั้นต่อไป ที สิบแปด ความเร็ว แปดสิบ เป็น แปดสิบห้า ใช้ขนนกในการอัพขั้นวิหารนะครับ ถ้าขั้นวิหารเร็วกว่า buff นี้ก็ไม่สามารถลบล้างได้แล้วครับ ก็จะมีโอกาสสะท้อน damage แล้วก็ได้ถึกด้วยนะครับ เป็น buff สอง turn ไวเบอรีน่าถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สีแดงที่เป็นตัว heal ตัวเดียวเลยครับตอนนี้ ตัวต่อมานะครับ ปีกเพลิง เป็นสาย เอ โอ อี อัญเชิญ สกิลของปีกเพลิงสร้าง damage ใส่ศัตรู สาม ตัวที่มีโจมตีสูงสุดด้วยพลังโจมตี สองร้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยไม่สนโล่ของพวกเขา จากนั้นอัญเชิญเกเชนเกราะเหล็กไปยังตำแหน่งหน้าสุดหากเป็นไปได้ ถ้าแถวหน้าเราเต็มและไม่สามารถอัญเชิญไปแถวหน้าได้ จะเลื่อนมาอยู่แถวถัดไปแทนครับ เป็นเวลา สอง turn เกเชนเกราะเหล็กจะรับ status เฉลี่ยรวมของปาร์ตี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และมอบออร่าลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งฮีโร่ในทีมเรา status สูง ก็จะเฉลี่ยมาให้เกเชนเกราะเหล็กด้วยครับ อัพมาถึงขั้นที่ สี่ จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์สร้างช็อกนกบ่าวให้กับศัตรู หนึ่ง ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา สอง turn สถานะช็อกนกบ่าวไม่สามารถฟื้นคืนค่าโกรธหรือ cri ได้ สอง turn ก็คือไม่สามารถเก็บหลอด ulti หรือโจมตีติด cri ได้ครับ โจมตีใส่ สาม ตัวที่พลังโจมตีสูงสุด แล้วอัญเชิญเกเชนเกราะเหล็กมาจะมีออร่าลด damage ให้ทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ก็เป็นผู้พิทักษ์ที่โจมตีได้ด้วย ช่วยป้องกันทีมได้ด้วย เหมาะที่จะมีติดทีมไว้สักตัวมาคอยช่วยรับ damage ครับ ตัวถัดมานะครับ พายุหมุนหรือมังกร เป็นผู้พิทักษ์ที่ผมใช้เปิดตัวแรกเลย skill ของมังกรจะโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี จากนั้นจะไปอยู่กับฮีโร่ที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมเรา และมอบพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์และ damage สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ให้ด้วย ทุกครั้งที่ฮีโร่ที่มังกรไปอยู่ด้วยจบ turn มังกรจะสร้าง damage สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูสุ่ม หนึ่ง ครั้ง ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อรอบเท่านั้นนะครับ ถ้าอัพถึงขั้นที่ สี่ จะได้ buff ความพิโรธแห่งท้องฟ้า เพิ่มความเร็วกับความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยนะครับ เวลาที่มังกรโจมตีศัตรูทั้งหมด และจะมาอยู่กับฮีโร่ที่มีพลังโจมตีสูงสุด ของผมเป็นอิงกฤษหรือราชินีเงานะครับ ของทีมอีกฝั่งก็ไปอยู่กับโทโมเอะที่มีพลังโจมตีสูงสุด พออิงกฤษใช้จบ turn โจมตีแล้วนะครับ มังกรจะโจมตีเพิ่มกับศัตรูสุ่มหนึ่งตัวแบบนี้เลยครับ เป็นผู้พิทักษ์ที่ช่วยโจมตีได้ดี แล้วยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับฮีโร่ในทีมเราอีกด้วยครับ ถือว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่เก่งตัวหนึ่งเลยครับ มือใหม่ถ้าจะหาตัวมาใช้กันสักตัว ผมก็แนะนำตัวมังกรตัวนี้ครับ ตัวถัดมา ยามรณะ เป็นผู้พิทักษ์สาย เอ โอ อี Debuff skill โจมตีของยามรณะ โจมตีศัตรูทั้งหมด สร้าง damage โจมตีสูงสุด หกร้อยสามเปอร์เซ็นต์แบ่งเท่าๆกันให้กับเป้าหมายทั้งหมด damage สูงสุดที่เป้าหมายจะได้รับจำกัดที่ สี่ เท่าของการโจมตีของผู้พิทักษ์ ยังสร้าง damage แท้เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตี มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะมอบ สอง stack ลบสถานะดี ให้กับศัตรู หนึ่ง คนที่มีโจมตีสูงสุดเป็นเวลา สอง turn ถ้าอัพมาถึงขั้นที่ สี่ โอกาสจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการมอบลบสถานะดี และลบ effect buff ทั้งหมดของศัตรู สอง ตัวด้วยครับ ยามมรณะถือเป็นผู้พิทักษ์ที่โจมตีได้รุนแรงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วครับ พอโจมตีแล้วก็จะมอบลบสถานะดีให้สอง stack แบบนี้ครับ ถือเป็นผู้พิทักษ์ที่โจมตีได้แรงแล้วช่วยลบ buff ศัตรูได้ด้วยครับ ตัวต่อมานะครับเซเฟีย เป็นผู้พิทักษ์สาย เอ โอ อี stun สกิลของเซเฟีย โจมตี สี่ ครั้งจะสุ่มใส่ศัตรู การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรู อัพถึงขั้นที่ สี่ จะเพิ่มการโจมตีอีก สอง ครั้งเป็น หก ครั้ง และโอกาสในการ stun ก็เพิ่มขึ้นตามเลเวลที่อัพนะครับ เวลาที่โจมตีแล้วมีโอกาส stun ศัตรู ถ้าติด stun ถือว่าช่วยทีมได้มากเลยครับ แนะนำวางในตำแหน่งที่ หนึ่ง หรือ สอง ไว้ช่วยให้รอดจาก ulti ได้ครับ ตัวต่อมาไซคลอปส์เป็นผู้พิทักษ์สาย เอ โอ อี ช็อตไฟฟ้า สกิลโจมตีลำแสงโฟตอน สร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์โจมตี พร้อมโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างกระแสไฟฟ้า และโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง superconduct กระแสไฟฟ้าจะทำให้ได้รับ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ superconduct ลดต้าน cri ลง สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้รับเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพมาถึงขั้นที่ สี่ จะได้ buff สนามแม่เหล็ก ให้พันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด สอง turn buff สนามแม่เหล็กจะได้ต้าน cri สามสิบเปอร์เซ็นต์และผู้โจมตีจะได้รับลบ ยี่สิบห้า พลังโจมตีสูงสุด หนึ่ง stack มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ผู้ที่โจมตีติดอัมพาต หนึ่ง turn เวลาที่ไซคลอปส์โจมตีศัตรูทั้งหมดแล้ว มีโอกาสติดกระแสไฟฟ้านะครับทำให้โดนโจมตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn เป็นผู้พิทักษ์ที่มีพลังไฟฟ้าช่วยให้ทีมตีได้แรงขึ้น เวลาที่ศัตรูโจมตีเข้ามา ก็มีโอกาสจะติดอัมพาตอีก ถือว่าดีพอสมควรเลยครับ ผู้พิทักษ์ระดับสีแดงทั้ง หก ตัว จับคู่กันด้วยจะได้โบนัส status มาด้วยนะครับ ไซคลอปส์กับปีกเพลิง ยามมรณะกับไวเปอริน่า พายุหมุนกับเซเฟีย คู่นี้จะเป็นคู่ที่ผมใช้ ก็จะได้ M Damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น status ให้ทีมด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นผู้พิทักษ์ระดับสีส้มนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สี่ ตัว ตัวแรก แมงป่องสิงโต โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด มีโอกาสติดกัดกร่อน ทำให้ได้รับ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ร่าย ผมอัพแมงป่องสิงโตมาถึงขั้นที่ สี่ แล้วนะครับ ก็จะมอบ buff คลั่งดึกดำบรรพ์ให้พันธมิตร สอง คนที่มีพลังโจมตีสูงสุด เพิ่มโจมตีและ damage อย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ สอง turn นอกจากจะช่วยตีให้ติดกัดกร่อนแล้ว ยังมอบพลังโจมตีให้ทีมอีกด้วยนะครับ ก็เป็นผู้พิทักษ์สีส้มที่หามาใช้งานไม่ยากเลยนะครับ มีกิจกรรมวนมาให้ทำบ่อยๆ มือใหม่เหมาะทำเป็นตัวเริ่มต้นเลย
ตัวต่อมานะครับ นกไฟเพลิงลุก โจมตีสุ่มใส่ศัตรู สาม ตัว มีโอกาสติดเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเสียหาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมก็อัพมาถึงขั้นที่ สี่ แล้วนะครับ ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างเผาไหม้เพิ่ม ถ้าศัตรูติดเผาไหม้หรือเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง เท่า แล้วก็เผาไหม้ยังทำให้ได้รับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ไล่เป็น เอช พี ด้วย สอง turn นกไฟเวลาโจมตีนะครับ จะสุ่มโจมตี สาม ตัว แล้วก็มีโอกาสติดเปลวไฟหรือเผาไหม้นะครับ อันนี้ติดเปลวไฟนะครับ เลือดจะลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุก turn สะสม stack ได้นะครับ เหมาะที่จะเอามาใช้ร่วมกับจิมโบ้หรือเทเลซ่านะครับ พวกนี้ก็เป็นตัวทำให้มอบ debuff เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์หรือเผาไหม้อยู่ด้วยนะครับ
ตัวต่อมานะครับ ไซเรนบริสุทธิ์หรือซักคิวบัส สร้าง damage เดี่ยวให้ศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด จากนั้น heal ให้พวกเดียวกันที่มีเลือดต่ำสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้ โจมตีตัวที่เลือดน้อยสุดในทีมศัตรู แล้วมาเพิ่มเลือดให้ตัวที่เลือดน้อยสุดในทีมเรา เหมาะวางไว้ตำแหน่งที่ สอง ลงไปนะครับ ก็เป็นผู้พิทักษ์ตัวหนึ่งที่ช่วยทีมได้ดีเลยครับ ตอนต้นๆเกมของผม พี วี พี พลิกเกมได้บ่อยๆ ก็เพราะตัวนี้เลย ตัวสุดท้ายของสีส้มนะครับ เป็นราชินีสไลม์ สร้าง damage สุ่มใส่ศัตรู สาม ตัว มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ติดช้าลงและลบการโจมตี ช้าลงนะครับ ลบ speed สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าติดลบการโจมตีก็จะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ถ้าอัพมาถึงขั้นที่ สี่ ก็จะมีโอกาสติดแช่แข็งกับเป้าหมายที่มีเชื่องช้า เวลาโจมตีก็สุ่ม สาม ตัว ตัวที่โดนก็จะมีโอกาสติดช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์สอง turn แบบนี้เลยครับ เหมาะเป็นตัวเปิดวางไว้ตำแหน่งแรก ลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงนะครับ
ก็ครบแล้วนะครับ ผู้พิทักษ์สีส้มทั้ง สี่ ตัว จับคู่กันนะครับ ราชินีสลามกับไซเรนบริสุทธิ์ก็จะได้โบนัส เอช พี แมงป่องสิงโตกับนกไฟเพลิงลุกก็จะได้พลังโจมตี เห็นไม่เท่ากันเพราะว่าดาวที่อัพผู้พิทักษ์นะครับ อัพสิงโตกับนกไฟ สาม ดาวแล้วนะครับ ก็เลยได้ status มากกว่า ต่อมาจะเป็นผู้พิทักษ์สีม่วงนะครับ จะใช้ตอนต้นเกมกัน มือใหม่ยังไม่มีผู้พิทักษ์ก็สุ่มตัวสีม่วง มีโอกาสได้เยอะสุดแล้วนะครับ
ตัวแรกเมคคาทอร์ดูเหมือนเป็นหุ่นยนต์เซนทอร์นะครับ สร้าง damage สุ่ม สาม ตัว มีโอกาสลดพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แทนสิงโตได้เลยครับ พอได้สิงโตมาค่อยเปลี่ยนครับ สิงโตจะโจมตีโดนทุกตัวแทนนะครับ
ตัวต่อมานะครับ ลูกเจี๊ยบไข่ เป็นผู้พิทักษ์ตัวแรกเลยครับที่ผมได้มาใช้ ก็หาไม่ยากครับ สุ่มเจอง่าย skill นะครับ สร้าง damage เดี่ยวใส่ศัตรูที่มีเลือดต่ำสุด มีโอกาส stun ห้าเปอร์เซ็นต์ผมอัพมาขั้นที่ สี่ แล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าโอกาสต่ำมากเลยที่จะติด stun ครับ แต่ช่วงต้นเกมก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีเลยครับ
ตัวต่อมานะครับ สาวไข่มุก เป็นผู้พิทักษ์สายฟื้นฟูตัวเดียวของสีม่วงเลยครับ ฟื้นฟูพวกเดียวกัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูต่อเนื่อง สอง turn ฟื้นฟูต่อเนื่องจะฟื้น เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีผู้ร่ายทุก turn เป็นจำนวน สอง turn heal แล้วก็จะได้ฟื้นฟูต่อเนื่อง ขออภัยด้วยครับ buff เยอะจัดหาไม่เจอ แต่ติดฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ ดูจาก buff ที่ตัวนะครับ ก็เป็นสายฟื้นฟูที่ใช้งานช่วงต้นเกมได้เลยครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ อสูรพายุ ตัวนี้จะเป็นตัว buff ให้ทีม เสริมกำลังพวกเดียวกันที่มีพลังโจมตีสูงสุด มอบเพิ่ม critical เป็นเวลา สอง turn นะครับ เพิ่ม critical เพิ่ม cri เก้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ก็ buff เพิ่ม cri เก้าเปอร์เซ็นต์จะช่วยให้มีโอกาสโจมตีติด cri เวลาโจมตีติด cri ตัวเลขของ damage จะเป็นสีแดงนะครับ ทำ damage ได้มากกว่าสีขาวแบบปกติครับ ก็เป็นผู้พิทักษ์ช่วยเพิ่มโอกาส critical แต่ช่วงต้นเกมไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้ตัวอื่นน่าจะช่วยทีมได้มากกว่านะครับ
ก็ครบทุกตัวของผู้พิทักษ์แล้วนะครับ ก็สีม่วงก็จับคู่ได้โบนัส status เหมือนกันนะครับ ยิ่งอัพดาวก็จะยิ่งได้โบนัส status มากขึ้นด้วยนะครับ อสูรพายุจับคู่กับสาวไข่มุก ส่วนลูกเจี๊ยบไข่จับคู่กับเมคาทอร์นะครับ เราสามารถดูโบนัส status รวมได้จากตรงนี้นะครับ โบนัส status จะถูกนำไปใช้กับฮีโร่ที่เข้าร่วมทั้งหมด หมายถึงตัวที่เราจัดทัพนั่นแหละครับ จะบวกโบนัสตรงนี้เข้าไปให้เลยนะครับ วิธีหาผู้พิทักษ์ ใช้นกหวีด นกหวีดพันธสัญญา หาได้จากของรางวัลในดินแดนแย่งชิง กับ Wonderland ก็จะให้เราตีพวกบอสต่างๆ ประจำวัน ทำ damage ตีได้วันละ สาม ครั้ง ทำ damage ให้มากที่สุด ถ้าทำ damage ติดอันดับได้ยิ่งสูง ก็ยิ่งได้ของรางวัลเยอะตามไปนะครับ ส่วนของรางวัลจากดินแดนแย่งชิงนะครับ เราต้องมีกิลด์หรือเข้าร่วมกิลด์แล้วครับ ในดินแดนแย่งชิง เราสามารถมีส่วนร่วม ถ้าทำติดอันดับได้ พอหมดเวลากิจกรรมตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะส่งของเข้ามาทางจดหมาย ได้ที่หนึ่งก็ได้นกหวีดมา สิบ อันนะครับ เอาไปสุ่มหาผู้พิทักษ์ได้เลยครับ สุ่มถึงจำนวนก็ได้ขนนกหรือกล่องเลือกเศษผู้พิทักษ์ได้เลยครับ
ก็ยังมีผู้พิทักษ์ตัวใหม่ที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเกมอีก สอง ตัวด้วยครับ ระดับจะสูงกว่าผู้พิทักษ์สีแดงเป็นสีเหลืองหรือสีทองครับ เป็น Dream Queen กับ Genie Titan เดี๋ยวข้อมูลของ สอง ตัวนี้ผมจะแยกทำคลิปให้ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ